นี่คือสถานที่ น้ำนองตลอด สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำนะคะกับรายการ SCG Home GO AROUND ค่ะ รายการที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับบริการดีๆของ SCG สำหรับคนรักบ้านค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเราก็มีผู้เชี่ยวชาญจาก SCG เช่นเคยค่ะ พี่นาค่ะ
เอาคุณน้ำไปไหนครับเนี่ยอ๋ออยู่ทางนี้นะครับผมน้านะครับผู้เชี่ยวชาญงานหลังคาจาก SCG ครับ
นะ
เอ้ย
ถามได้ตอบได้
ได้
หญิงรู้
รู้จัก
ชายรู้
รู้จัก
กระเบื้องรู้
รู้จักครับ
เย้ คนเดิมแน่นอนเลยนะคะ
<laughs> ชัวร์ครับคนเดิม
คำถามแรกเลยเขาถามว่าหลังคารั่วหนักมากซ่อมไหวไหมหรือว่าต้องรื้อทิ้งทำใหม่ดีคะ
ครับ ขึ้นอยู่กับปัญหาที่เราเจอนะแนะนำนะครับให้เปิดสำรวจก่อนเพื่อที่จะค้นหาต้นตอของปัญหาแล้วก็วิธีแก้ไขที่ถูกต้องบางกระเบื้องหลังคาครับบางผืนเนี่ยการซ่อมเฉพาะจุดก็อาจจะตอบโจทย์แต่ถ้ามันหนักมากเกินที่จะเยียวยาไหวนะแนะนำให้เป็นการรื้อเปลี่ยนทั้งหลังคาเลยเนี่ยน่าจะคุ้มกว่าซึ่งทาง SCG นะครับก็มีบริการที่เรียกว่า Re-roof ด้วยอันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เราหรือว่าแบรนด์ไหนเราทำให้หมดนะครับเป็นการรื้อเปลี่ยนทั้งหลังคาครับ
น้ำรั่วจากฝ้าชั้นบนเนี่ยไม่แน่ใจว่าหลังคารั่วตรงไหนทำยังไงดี
ถ้าไม่รู้ว่ารั่วตรงไหนนะครับนะแนะนำเลยเนาะก็คือติดต่อเข้ามาที่เราเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปประเมินหน้างานคือถ้าในกรณีที่เจ้าของบ้านนะครับหรือให้ผู้ที่ไม่มีความเชี่ยวชาญขึ้นไปเองเนี่ยบางทีอะครับตัวน้ำที่รั่วจากหลังคามันจะวิ่งมาจากโครงสร้างแล้วไปหยดอยู่ในจุดนั้น ซึ่งมันจะกลายเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ตรงจุด
อยากทำครับแต่ว่าคนในบ้านเนี่ยสงสัยว่าคนแรกแม่นะคะสงสัยว่าถ้ามันรั่วไปหมดเนี่ยรั่วมันทุกส่วนจะรับซ่อมส่วนไหนบ้างค่ะ
ถ้าเป็นงานซ่อมแซมเกี่ยวกับงานหลังคาครับเรารับทั้งหมดนะครับยกเว้นงานที่เกี่ยวเนื่องกับหลังคาเนาะที่ต้องใช้ช่างเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นงานโครงหลังคา งานฝ้าเพดานงานฝ้าชายคา แล้วก็งานรางน้ำรอบชายคาเป็นต้นครับ
คนที่สองค่ะแม่ยายอยากทราบว่าต่อเติมแล้วรั่วเนี่ยจะแก้ได้ไหม
ซ่อมแซมเกี่ยวกับงานหลังคาเนี่ยเราก็รับเฉพาะงานที่เป็นบ้านหลักแต่ถ้าในกรณีที่เป็นส่วนต่อเติมครับถ้าทางเจ้าของบ้านเนี่ยมั่นใจว่าลงโครงสร้างเท่ากับตัวบ้านจริงก็คือประมาณสัก21 เมตร อันนี้เราก็จะพิจารณาเป็นกรณีกรณีไป
ค่ะ
ครับผม
คนสุดท้ายนะคะแม่บ้านค่ะพี่นะถ้าซ่อมแล้วไม่หายรั่วทำยังไงดีคะ
เรามีรับประกันหลังจากการติดตั้ง1 ปีนะครับเรารับประกันในจุดที่เราซ่อมให้นะครับถ้าในกรณีที่ลูกค้ามีการขึ้นไปต่อเติมหรือว่าขึ้นไปทำอะไรกับหลังคาแล้วมีการรั่วในจุดอื่นอันนี้เราไม่ได้รับประกันนะครับ
บ้านนี้แม่เยอะจังเลยนะคะน่าจะอบอุ่นน่าดู
ก็ถ้าแม่เยอะก็จะอบอุ่นหน่อยนะครับแต่ถ้าภรรยาเยอะก็อาจจะหนาวๆนิดนึง
ใช้เวลานานไหม มาทำเลยได้ไหม รั่วอยู่ตอนนี้ ขุกขักคิกคุกเค
อันนี้น่าจะเป็นน้ำรั่วใส่คีย์บอร์ดหรือเปล่าเขาก็ใช้คีย์บอร์ดอยู่คึกคักคึกคักคึกคักเรื่องระยะเวลาในการเข้าทำงานนะครับก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแล้วก็ความยากง่ายของตัวหลังคา
ฝา 985ฟอหอก็ ค่ะ
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1-3 วัน
เราจะมีบ้านสำรองไหมคะ เหมือนเวลาที่เราไปเอารถไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นะ
บ้านสำรองไม่มีครับแล้วก็ไม่ต้องย้ายออกด้วยเพราะว่าเวลาเราทำงานนะครับทางเจ้าของบ้านเนี่ยยังสามารถพักอาศัยอยู่ในบ้านได้ตามปกติเพราะว่าทางทีมช่างครับจะมีการวางแผนแล้วก็ซ่อมเป็นส่วนๆเราไม่ได้รื้อทั้งหมดแล้วก็ซ่อมทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจเรื่องความปลอดภัยและเรื่องระยะเวลาได้เลย
เคสนี้ต้องรีบติดต่อมาเลยนะคะ
นอกจากหลังคาพังแล้วอาจจะคีย์บอร์ดพังด้วยนะครับอันนี้
SCG ของเขาแรงแรงแต่มันจะแพงแน่นอน จริงหรือเปล่าคะ
ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับถ้าหาว่าแพงเนี่ยน่าโกรธเลยนะเพราะว่า SCG อะครับจะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในการเข้าไปวิเคราะห์ปัญหาน่าแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเปิดสำรวจเพื่อที่จะรู้ปัญหารู้วิธีการแก้ไขแล้วก็รู้งบประมาณก่อนที่จะเข้าไปทำงานซึ่งจะมีค่าบริการในการเข้าสำรวจคือ 2,000 บาทแต่เนี้ยสามารถนำกลับมาหักลดได้หลังจากการรับบริการนะครับไม่บานปลายแน่นอนเราสามารถคุมงบประมาณได้และหลังจากการติดตั้งนะครับเรารับประกันให้1ปีเพิ่มความมั่นใจในการเข้ามารับบริการได้เลย
บ้านอยู่บนดอย แต่ว่าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ อันนี้ซ่อมได้ไหม
สำหรับบ้านทาวน์เฮาส์นะครับก็สามารถรับบริการได้ถ้ากลุ่มบ้านทาวน์เฮาส์ครับมีการแยกโครงสร้างแล้วก็กลุ่มกระเบื้องหลังคาเป็นของแบรนด์ SCG แล้วก็ไม่ได้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์อันนี้ครับสามารถเข้ารับบริการ Roof Repair ได้นะครับในกรณีที่บ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยครับผืนหลังคาติดกันเป็นผืนอันนี้จะมีบริการอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า Top Up Roof
อุ้ยบ้านเดียวกับน้ำเลยค่ะ บ้านฉันอยู่สุพรรณมีบริการด้วยไหม อยากใช้บริการจังเลย
ก็ถ้าอยู่สุพรรณนะครับแล้วอยากใช้บริการก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทางออนไลน์ของ SCG Home ก็ได้ครับอันนี้เราให้บริการคำปรึกษาฟรีเลยนะครับน้องน้ำว่าแต่น้องน้ำเนี่ยอยู่สุพรรณจริงไหมครับ
จริงค่ะ
จริงๆเลยใช่ไหมฮะ
แต่พี่นาสำเนียงคล้ายกว่าน้ำอีกนะคะ
<laughs>
เรียกได้ว่าตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหลังคารั่วทุกข้อเลยนะคะพี่นะ
ครับผม ครับ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาเลยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามที่ช่องทางของ SCG Home ค่ะ พี่ณจะตอบคำถามให้ทุกอย่างเลยนะคะ
ด้วยความยินดีเลยครับน้ำก็ไม่ว่านะครับลูกค้านะครับจะมีปัญหานะครับ
ค่ะ
ยากหรือง่ายขนาดไหนเนี่ยน่าจะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกคนนะครับ
น้ำกับพี่นะก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครั้งหน้าเนาะไม่ว่าจะเป็นคำถามอะไรนะคะ
ครับผม ได้เลยฮะ
เราก็จะหาคำตอบมาให้
ครับ
ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะกับรายการ SCG Home
SCG Home Go Around ครับผม